สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับมานำเสนอเป็นที่ดินที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของผมแปลงนี้เองนะครับ เป็นที่ดินที่ เหมาะสำหรับที่จะมาทำเป็นสวนผลไม้หรือว่าเป็นบ้านพัก ตากอากาศหรือว่าเป็น สวนผสมต่างๆได้นะครับ สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับวิทยาและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับมานำเสนอเป็นที่ดินที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของผมแปลงนี้เองนะครับ เป็นที่ดินที่ เหมาะสำหรับที่จะมาทำเป็นสวนผลไม้หรือว่าเป็นบ้านพัก ตากอากาศหรือว่าเป็น สวนผสมต่างๆได้นะครับแปลงนี้ นะครับแปลงนี้ เอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงแล้วนะครับมีเนื้อที่อยู่ที่หนึ่งไร่ อยู่ในเขตของพื้นที่ของบ้านหนองแจงนะครับหมู่ที่เก้าตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับรูปแปลงที่ดินนะครับท่านสามารถรับชมได้ทางภาพถ่ายมุมสูงของเรานะครับ ที่ดินมีรูปแปลงที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้า นะครับ บริเวณเขตแดนที่ดินนะครับก็จะมีการ ฝังเป็นหลักเสาคอนกรีตไว้เรียบร้อยนะครับทุกจุดทุกมุมนะครับมี หลักหมุดของกรมที่ดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วทุกจุดทุกมุมครบ เป็นที่ดินที่ได้ทำการ เคลียร์ริ่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็ จะอยู่ห่างจาก ตัว อำเภอโนนไทยมาเพียงแค่ สิบห้า กิโลเมตรนะครับเส้นทางเข้าออกของแปลงที่ดินก็ เป็นถนน ลูกรัง มีความกว้างถึงหกเมตร แปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ติดกับ ถนนลูกรังเส้นนี้มีหน้ากว้างของแปลงที่ดินอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรเลยและความยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลง จะยาวถึง เจ็ดสิบห้า เมตรเลย ที่ดินแปลงนี้นะครับท่านใดที่กำลังที่จะ มองหาที่ดินสักแปลงนะครับราคาถูกๆนะครับ เป็นที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว และเป็นที่ดินที่เหมาะที่จะมาทำเป็น บ้านสวนบ้านพักตากอากาศก็สามารถทำได้ ขอแนะนำเป็นที่ดินแปลงนี้ไว้อีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองโคราชมากนักอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาเพียงแค่สามสิบห้ากิโลเมตร บริเวณที่จะเดินทางมายังแปลงที่ดินของเราก็ใช้ เส้นทางทางหลวงแผ่นดิน หมายเลขสองศูนย์ห้า นะครับหรือว่าถนนสุรนารายณ์ หมายเลขสองศูนย์ห้านะครับ อ ของเราก็จะอยู่ห่างจากถนนสุรนารายณ์เส้นสองศูนย์ห้า มาเพียงแค่แปดกิโลเมตรนะครับ มี สถานที่สำคัญสำคัญที่อยู่บริเวณใกล้ๆกับแปลงที่ดินก็จะเป็น โรงเรียนและวัดบ้านหนองแจงก็จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินออกไปเพียงแค่ เจ็ดร้อยเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับถนนคอนกรีตนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆถนนคอนกรีตแล้วก็ ไฟฟ้าและระบบประปาก็อยู่ใกล้ๆกับแปลงห่างออกไปเพียงประมาณแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับเพื่อนบ้านไฟฟ้าระบบประปาก็จะอยู่ห่างจากเราไปประมาณสามร้อยเมตร สำหรับกรุงเทพมหานครของเราก็จะอยู่ห่างไปประมาณ สองร้อยสี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นเอง ครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับที่ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่อยู่ที่หนึ่งไร่เต็มนะครับมีหน้ากว้างอยู่ติดถนน ลูกรัง มีความยาวอยู่ถึงยี่สิบห้าเมตรและมีความลึกจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงถึงเจ็ดสิบห้าเมตรเลยทีเดียว ก็เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าของเสนอขายในราคาที่ไม่แพงนะครับเสนอขายในราคา เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับอยู่ในเขตเทศบาลตำบลบัลลังก์นะครับอยู่ห่างจากเทศบาลตำบลบัลลังก์มาเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับเป็นที่ดินที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเมตรเลยทีเดียว ปัญหาน้ำท่วมไม่มีแน่นอนครับบริเวณตรงนี้นะครับ ที่ดินของเราเนี่ย เป็นพื้นที่ที่เหมาะ สำหรับมาทำเป็นการเกษตรนะครับเนื่องจากอยู่ท้ายๆหมู่บ้าน แล้วก็สามารถที่จะมาปลูกสร้างเป็นบ้านสวนได้ สามารถจะมาปลูกเป็นมะขามเทศ มะขามเทศก็แนะนำเป็นเพชรนนไทยหรือว่าก็ต้นอินทผลัมก็สามารถที่จะปลูกเจริญงอกงามได้อย่างดีครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถที่จะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะโทรมาสอบถามทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็พวกเราทีมงานก็ ยินดีให้บริการนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอของเรา สวัสดีครับ